สวัสดีครับคุณผู้ดูผมร้านกระเป๋าหนัง KC ครับวันนี้ครับผมมีกระเป๋าที่ลุงเพิ่งทำเสร็จเป็นกระเป๋าจริงที่ลูกค้าสั่งตัดจริงเอามาแชร์ให้ทุกคนดูก่อนเอาไปส่งฮะอันนี้เป็นกระเป๋าคาดอกคาดเอวรุ่นหกซิปนี่หนึ่งสอง ฝาสาม ซ้ายสี่ขวาห้า ด้านหลังหกครับ กระเป๋าใบนี้ตัดด้วยหนังออยด้านสีน้ำตาลหนังเป็นธรรมชาติมากทุกคนผมรูดนะปึ๊บ เห็นไหมมีรอยมีรอยเหมือนเป็นรอยขน นิ้วผมไม่มีอะไรนะฮะ รูดปุ๊บเกิดรอยเห็นไหมเกิดรอย รูดปุ๊บรอยหาย เดินได้สีน้ำตาลฮะเดินรอบเลยให้มันกลืนไปกับกระเป๋ากระเป๋าก็สีน้ำตาลตัวเส้นด้ายก็สีน้ำตาลดูกลืนดูเรียบเนียน อะไรทุกคนเป็นสีทองเหลืองปัดดำกดย้ำ ตัวเลื่อนสายฮะนี่ตัวเลื่อนสายตัวเลื่อนสาย นี่ครับตัวเล็กกิบล็อกกั้นปู ใบนี้มีความพิเศษตรงที่สายด้วยฮะปกติสายใน สามจุดสอง เซนใบนี้ฮะสายมีความกว้าง สามจุดแปด เซนตัวกิบล็อกกั้นปูสายรัดตัวเลื่อนสายทั้งสามตัวเนี่ยจะเพิ่มขนาดตามขนาดสายหนึ่งไซส์ซิปเป็นซิป วาย เค เค เบอร์ห้าสีทองเหลืองปัดดำจะออกดำๆหน่อยไม่ทองเหลืองแวววาวปีกซิปสีน้ำตาลครับหางซิปเราทำเป็นหางซิปหยดน้ำยาวเพิ่มความสวยให้มันดูแบบปุกปิก มันก็จับถนัดด้วยฮะเนี่ยจับถนัดนิ้วโป้งพอดีเดิมให้มันเนี่ยเป็นทองเหลืองสั้นนิดเดียวเนี่ยจับจะไปถนัดอะไรถูกไหมสัมผัสก็เป็นหนังด้วยคนชอบหนังรักหนังเนี่ยถูกใจสิ่งนี้สวยจับถนัดสัมผัสก็ดีนะทุกคนความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของใบนี้คือข้างในเป็นซับหนังครับทุกคน นี่ครับ ข้างในเป็นซับหนัง เป็นหนังกลับนะทุกคนนะ ลุงเป็นการเย็บกลับเก็บมุมเข้ากุ้นตรงนี้นะฮะนี่กุ้น เห็นไหมทำงานเรียบร้อยนี่ครับนี่หนังกลับด้านใน ซิปตรงนี้เนี่ยเป็นซิปมีความกว้าง สิบแปด เซนตรงปากซิปนะกว้าง สิบแปด เซนมีความลึกของถุงซิปข้างในเนี่ย สิบเอ็ด เซนนะผมเปิดให้ดู นี่ ผมเอาโทรศัพท์มาใส่ให้ดูอุ้ย เตะกล้องเฉย ผมเอาโทรศัพท์มาใส่ให้ดูทุกคน เนี่ยลึก มีพื้นที่เผื่อให้จับโทรศัพท์ได้แบบขยับซ้ายขวาได้หลวมๆนะทุกคนฮะ นี่ปิด คือจะเห็นได้ว่าเคสรวมโทรศัพท์แล้วยังหลวมอยู่กว้าง สิบแปด ลึก สิบเอ็ด คือถ้าใครมีโทรศัพท์นะที่มีความกว้างยาวมากกว่า สิบแปดคูณสิบเอ็ด ก็ทักบอกได้นะทุกคนนะ นี่ซับในเป็นซับหนังกลับสวยทีเดียวส่วนซับหนังผิวตรงนี้ดิ้ง ลุงขอยังไม่ทำก่อนนะช่วงนี้ก็ไม่ได้ขาดทุนอะไรนะแต่ว่าไม่ได้กำไรเลยเหมือนกับว่าทำแล้วเท่าตัวเท่าตัวก็เลยยังขอไม่ทำก่อนอีกเรื่องนึงสำคัญเลยข้างหน้าเนี่ยตรงนี้มีกุ้นเป็นกุ้นอย่างดีนะทุกคนนะเป็นกุ้นจากใต้เทียนขนาดใหญ่เบอร์ศูนย์ ดังนั้นเนี่ยอายุการใช้งานนาน ถ้าเป็นกุ้นแบบปกติทั่วไปอ่ะจะเห็นว่าตรงนี้ข้างในเนี่ยเป็นเส้นเอ็นหรือเป็นแท่งพลาสติกอ่ะใช้ไปนานๆมันก็กรอบเนาะถ้ามันแข็งมันแตกมันหักมันอาจจะทะลุกุ้นออกมาถ้ากุ้นมาแล้วดึงออกมาได้เนี่ยกุ้นพังมีกุ้นสองที่ทุกคนนะตรงด้านหน้าแล้วก็ตรงฝาด้านบนนี่ตรงนี้ตามโค้ง เห็นไหมเป็นกุ้นสวยเชียว นี่โลโก้ร้านนะเขียนว่า Pocket เป็นชื่อลุงเดี๋ยวผมจะคาดเอวแล้วก็คาดอกให้ทุกคนดูหากผู้ดูที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้และสนใจอยากสั่งตัดกระเป๋าหนังนี้สามารถทักผมติดตามผมดูคอนเทนต์ผมได้ทุกช่องทางเลย ให้กล้องต่ำกว่านี้อ่ะผมขยิงแล้วกัน นี่เป็นไง มองด้านหน้าครับ ด้านข้าง ด้านข้างครับ ด้านหลังครับ ประมาณนี้นะ นี่แล้วเวลา เวลาเปิดมันถนัดมันง่ายมากทุกคน เนี่ย มีกระเป๋า มีโทรศัพท์ มีกระเป๋าตังค์ มีคีย์การ์ด มีกุญแจ ทุกอย่างอยู่ในนี้ ร้านกระเป๋าหนังเคซีวันนี้ไปแล้วครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ